การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะคะร่วมกับบริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดมหาชน องค์กรธุรกิจค้าปลีกประเภทสินค้าแฟชั่นและสินค้าไลฟ์สไตล์ McJEANS นะคะแบรนด์แฟชั่นยีนสัญชาติไทยนะคะที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานกว่า 48 ปี ที่ได้เล็งเห็นถึงภารกิจหลักนะคะของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญเที่ยวฟิน In ภาคกลางเพื่อหวังส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางนะคะด้วยการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด ผ่านการออกแบบลวดลายนะคะที่แฝงไปด้วยซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ออกมาเป็นคอลเลกชันเสื้อยืดนะคะนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยคุณแม่นจิรวัฒน์นะคะดีไซเนอร์และใช้ดีไซเนอร์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย เจ้าของแบรนด์ The Only Market Bangkok นะคะโดย McJEANS นะคะได้ให้การสนับสนุนผลิตเสื้อยืดคุณภาพดีระดับพรีเมียม เพื่อส่งเสริมนักท่องเที่ยวนะคะมาร่วมกิจกรรม พร้อมติดแฮชแท็กนะคะสุขทันทีที่เที่ยวภาคกลาง ให้เกิดการเดินทางในภูมิภาคของภาคกลางมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากคุณอัครวิทย์ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณเจมส์ริชาร์ดนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดมหาชน และคุณประภัสนะคะประธานเจ้าหน้าที่ด้านธุรกิจและการขายบริษัทแม็คกรุ๊ปจำกัดมหาชน พร้อมด้วยทีมนักแสดงนะคะร่วมเปิดตัวแคมเปญดังกล่าวอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับแคมเปญเที่ยวฟิน In ภาคกลางครั้งนี้นะครับ เรา มีความคิดตรงกันนะครับ เรามีความเชื่อที่ตรงกันว่า คนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนเนี่ยนะครับ มีส่วนที่อยากจะช่วยในการเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยว มีส่วนที่อยากจะช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวมนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรามาเจอกันครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะเป็นเรื่องถึงความตั้งใจนะครับที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยกันที่จะสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ก็เลยออกมาเป็นคอลเลกชันเสื้อนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็คือให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปยังจังหวัด 17 จังหวัดในภาคกลางนะครับ แล้วก็เมื่อไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยท่านจะได้เสื้อนะครับ เป็นการตอบแทนเป็นกำลังใจท่าน เป็นการสร้างความสุขให้ท่าน เมื่อท่านได้ไปพักค้างคืนตามกติกาที่ทางททท.กำหนดครับ ใช่ครับ ก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกท่านเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวยังจังหวัดต่างๆ จริงนะครับ มีการค้างคืนนะครับ มีการ จ่ายเงินได้ใบเสร็จมานะครับ มีการรวมใบเสร็จกันให้ได้ 1,500 บาทนะครับ เมื่อเอามา สแกนลงในแพลตฟอร์มนะครับซึ่งจะมีประชาสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยนะครับแล้วท่านก็สามารถมาแลกรับเสื้อได้ยังช็อปของ McJEANS นะครับที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับก็จะเป็นเสื้อที่บอกว่ามีคุณค่ามากนะครับเพราะว่าเป็นการดีไซน์โดยศิลปินที่เราชื่นชอบอยู่แล้วจะเป็น character ของจังหวัดนั้นๆทั้ง 17 จังหวัดครับ 1 จังหวัดจะมี 1,000 ตัว
ครับผม
นะฮะเป็น
ครับผม
Limited Edition
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าอันที่ represent ถนนกรุงเทพได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นความวุ่นวายกับการเดินทางบนถนนของพวกเรานะฮะ ก็เลยเอาตุ๊กๆมาใส่ความเป็น pop art modern เข้าไปนิดนึงนะครับ ก็สนุกดีอยากให้ทุกคน มีความสุขกับการเดินท่องเที่ยวนะครับ
ผมตัวแทนของ McJEANS นะครับที่เป็นจุดรับสินค้าแล้วก็จุดจำหน่ายด้วยนะครับไม่ได้แค่จะรับฟรีอย่างเดียวเราก็ยังมีจำหน่ายด้วยทั้งช่องทางออฟไลน์ก็ออนไลน์นะครับอันนี้เรามีขายทั่วประเทศ ก็ต้องขอบคุณทางทททนะครับขอบคุณคุณแม่นนะครับซึ่งเป็นศิลปินที่ออกเสื้อมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกสีเลยเก็บสะสมได้นะครับฝากด้วยนะครับ
จริงๆต้องบอกว่าทั้ง 17 จังหวัดนะครับผมขอเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วกันนะครับเพราะว่า 17 จังหวัดของภาคกลางเนี่ยน่าเที่ยวหมดนะครับแล้วก็ทุกๆจังหวัดเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นทั้งของกินสายธรรมะสายมูก็ได้นะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้ไปเที่ยวครับไปเที่ยวด้วยแถมได้เสื้อฟรี Limited Edition ด้วย อะไรแบบเนี้ยมันสุดยอดนะและหาที่ไหนไม่ได้ด้วยครับผมว่าตรงนี้แหละที่จะกระตุ้นให้พวกเรานักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยออกไปเที่ยวออกไปจับจ่ายกันนะครับผมก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนไปท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
พัชชาก็ในฐานะที่เป็น music industry แล้วกันนะคะ ก็ขอพูดว่าจริงๆพัชชาชอบไปท่องเที่ยวแล้วก็หา inspire ในการแต่งเพลงด้วย และแต่ละจังหวัดของไทยก็จะมีกลิ่นอายต่างๆนะคะพัชรู้สึกว่าจริงๆพัชก็อย่างเพลงหวยอย่างเงี้ยพัชก็ชอบสายมูอะไรเงี้ยนะคะพัชก็รู้สึกว่าไปแต่ละที่ก็จะได้ inspire ต่างๆ แล้วรู้สึกว่านอกจากคนที่ชอบเที่ยวแล้วเนี่ยการออกไปทำงานนอกสถานที่เองก็น่าเป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราเนาะก็หา inspire ไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็หาของกินอร่อยๆไปด้วย แล้วแถมยังได้เสื้อสวยๆกลับไปด้วย
อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะครับอยากให้ทุกคนมาเป็นนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันนะครับออกมาช่วยกันบอกว่าประเทศไทยโดยเฉพาะภูมิภาคภาคกลางมีที่ไหนสวยอย่างไรมีที่ไหนที่เราจะสร้างความสุขได้จากแหล่งนั้นอย่างไรนะครับ ร่วมกันครับ
คนไทยเหมือนกันนะฮะแล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจริงๆนะครับก็ไม่อยากให้ long weekend หรือ weekend ก็โอ้โห airport เต็มบินออกต่างประเทศผมว่าเราเที่ยวประเทศไทยดีกว่า 17 จังหวัดเราเริ่มต้นก่อนนะครับอนาคตเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าทางทททกับทางแม็กคงไปต่อภาคอื่นๆนะครับไปให้ครบ 77 จังหวัดเพราะฉะนั้นเราเริ่มที่ประเทศไทยเราก่อนนะครับ 17 จังหวัดนี้
และสำหรับผู้ที่สนใจเสื้อยืด McJEANS นะคะลายนักท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และลายเสื้อของจังหวัดภาคกลางจำนวน 8 จังหวัดนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน McJEANS ทุกสาขาที่เข้าร่วมนะคะ หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ macshop.com ได้ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนนี้เป็นต้นไปได้เลยนะคะ